ไปช่วยทำอะไรแล้วก็เปลี่ยนสภาพของวัสดุยังไง
โอเคไหนคะ
ดีไหมที่จะผสมกาวลาเท็กซ์นะครับประมาณ2ถ้วยนะครับ แล้วเราก็เทลงไป ในภาชนะอะไรก็ได้ตอนนี้เนี่ยเราก็ใช้บีกเกอร์เห็นว่ากาวลาเท็กซ์เนี่ยสภาพของมันก็จะเหลวๆเหนียวๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
เราเคยถืออันนี้นิดนึงโอเคนะครับ
ถือโอเคได้ค่ะ
เติมน้ำนะครับน้ำเนี่ยเราก็จะเติมลงไปประมาณถ้วยครึ่งนะครับ1ถ้วยครึ่ง
เติมกี่ถ้วยคะ สักคนหรือเปล่าคะ
แล้วก็คนด้วยเราเติมสีนิดหนึ่งนะครับสีเหลืองซึ่งเป็นสีผสมอาหารนะครับโอเค
อืม
จริงๆก็ดูท่าทางก็ค่อนข้าง เข้ากันได้นะครับแต่หลักๆเนี่ยอยากจะให้เห็นนะครับสภาพว่าของกาวที่ผสมน้ำแล้วผสมสีเนี่ยมันเหลวขนาดไหนนะครับดูนะเดี๋ยวจะลองดูนะครับเรามีตะแกรง
อันเดิม อ่า
ก็กันเลอะเทอะเราก็เทลงใส่แก้วแบบนี้เห็นไหม
อ๋อ
ว่ามันเหลวมากเลย นะครับครั้งต่อไปเราก็ต้องเตรียมสารบอแรกซ์นะครับเรา มีสารบอแรกซ์อยู่นะครับเดี๋ยวเราเติมประมาณสัก
นิดนึง
1 ใน 3ช้อนนะครับ แล้วเราก็เติมน้ำอุ่นลงไปประมาณ1/3แก้วนะครับก็คือเติม1แก้วก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็เติมอีก1/3น้ำอุ่นตรงนี้ก็จะช่วยทำให้บอแรกซ์ละลาย โอเคคราวนี้เนี่ยจำได้ไหมครับว่าเมื่อกี้เนี่ยมันเหลวยังไงนะครับ
งามตามาก อ่า
เดี๋ยวลองดูนะ
ต้องคนด้วยไหมคะ
ต้องคนนิดหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวไอ้ช่วยมัน โอ้พี่นิก
ลองดูนะถ้าอย่างเงี้ยจะเห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยเราเท เห็นไหมครับตอนนี้เนี่ย
อันนี้ออกมาแต่น้ำเปล่านะ
มันจะเริ่มเป็นก้อน ในส่วนนี้ เราเข้าตรงนี้นะครับสามารถจับได้เลยนะ มาปั้นได้มันก็ จะเปลี่ยนรูปทรงเนี่ยไปตามภาชนะที่ใส่นะครับหรือถ้าเราให้น้ำมันระเหยไปนิดหนึ่งนะครับ
อือหือ มันยืดหยุ่นได้มากเลยค่ะเนี่ย
ตรงนี้นะครับบอแรกซ์เนี่ยไปเปลี่ยนโครงสร้างของพอลิเมอร์ก็คือทำให้กาวนี่นะครับซึ่งเป็นจริงๆแล้วก็คือเป็นพอลิเมอร์ชนิดหนึ่งนี่นะครับ
ค่ะ
มันจับตัวกันเป็นโครงสร้างที่ยาวขึ้นแล้วก็ ทำตัวเป็นของแข็งนะครับเห็นไหม
ใช่ที่ถ้าใส่เยอะกว่านี้นี่
เมื่อก่อนเนี่ยเราจะจับกาวไม่ได้เลยโดยธรรมดาถูกไหมไม่ได้
ถ้าใส่เยอะกว่านี้นี่คงแบบแข็งปุ๊บเลยนะคะ
แต่ถ้าเราทิ้งไว้ตามภาชนะใดๆก็แล้วแต่นะครับมันก็จะเปลี่ยนรูปทรงไปตามภาชนะนั้นๆนะครับเลยลองเล่นดูสิ
ว้าย
เห็นไหมมือเราก็สามารถที่จะ ทำความสะอาดได้เลยไม่ติดมือนะครับ จากข้อมูลที่ว่าเราไม่ควรรับประทานของเหลวใสๆที่อยู่ด้านบนของโยเกิร์ตน้องๆคิดว่าข้อมูลนี้จริงหรือไม่จริงครับ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ไม่จริงครับ ของเหลวนั้นก็คือหางนมหรือที่เราเรียกว่าเวย์นะครับเมื่อแบคทีเรียทำให้นมกลายเป็นโยเกิร์ตนมจะจับตัวเป็นก้อนโปรตีนบีบตัวเข้าหากันเกิดเป็นลิ่มนะครับแล้วก็ผลักหางนมที่เป็นน้ำออกมาจริงๆแล้วนะครับหางนมไม่ใช่น้ำแต่มีน้ำตาลแร่ธาตุโปรตีนและก็แลคโตสครับซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายและเราสามารถรับประทานได้ครับ